น้ำหวานเคลื่อนไหวล่าสุด หลังกวาง AB Normal ฟาดเดือดอีกรอบ น้ำหวานซาซ่า เคลื่อนไหวล่าสุด หลังกวาง AB Normal ฟาดเดือดอีกรอบ ส่อไม่จบง่ายๆ งานนี้อาจเรื่องบานปลาย จากกรณีคู่รักเสียงดี น้ำหวานซาซ่า และกวาง AB Normal ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ สามีภรรยา เหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน โดยมีเพื่อนในวงการเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ถูกจับตามองในว่าเป็นคู่รักอักษรย่อเลิกเงียบ แต่กวางและน้ำหวานก็ยังออกมายืนยันว่าความสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้นไม่มีเตียงหักแน่นอน จนในที่สุดทางน้ำหวานซาซ่าได้ออกมาประกาศเลิกสามีนักร้องดัง กวาง AB Normal หลังจากแต่งงานได้เพียง 3 ปี โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า หวานกับพี่กวาง ตัดสินใจที่จะลดระดับความสัมพันธ์เราลง เหลือแค่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาตลอดเวลาที่เราคบกัน ขอบคุณค่ะ แม่น้ำหวานนั้นก็ได้เคลื่อนไหวเดือด หลังลูกเขยกวาง AB Normal ได้โพสต์จุดแตกหักลูกสาว ซึ่งแม่น้ำหวานได้โพสต์ระบุข้อความสุดเดือดรัวๆทุกๆ1 ชั่วโมงเลยทีเดียว อาทิ มารยาทเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมี การให้เกียรติคนอื่นก็เช่นกัน สมองไม่มีไม่เป็นไร แต่มารยาทต้องมีนะคะ ไม่ว่าใครใจร้ายใส่ คุณอโหสิกรรมให้เขาไป สุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเอง เวรกรรมทำงานไวนะคะ ล่าสุดทางกวาง AB Normal ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ยุคสมัยนี้การจะเคารพใครสักคน มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขวันเกิดในบัตรประชาชนอีกต่อไปแล้ว เพราะการศึกษา ฐานะ หน้าที่การงาน หน้าตาทางสังคม ความรู้ ความสามารถ และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือความคิดและนิสัย สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้คนน่าเคารพ ยิ่งมีการโต้ตอบกันแบบนี้ ยิ่งย้ำดราม่าจบไม่สวยหรือเปล่า โดยทางน้ำหวานเองก็ได้ออกมาโพสต์สตอรี่ไอจีให้กำลังใจตัวเองเช่นกัน ระบุว่าผ่านมันไปให้ได้นะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร ก็ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง